ฮะมันคืออะไรเนี่ยอะไรวะเนี่ยฮะอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยเฮียมันคืออะไรอ๋ออะไรเนี่ยอะไรเนี่ยสัตว์อ๋อกูรู้แล้วนี่มันคือผู้ชายเนี่ยฮะอันนี้คือผู้หญิงเหรอเนี่ย นี่คืออ่าอะไรวะตุ๊ดเหรอเนี่ยอ๋อแล้วมันทำอย่างเงี้ยเขาบอกให้คลิกใช่ไหม ปึ๊บ เย้ ต้องสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผม JKSP นะครับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการใช้วิธีการใช้เพศกันนะครับก็คือ Plugin nametagedit กันนะครับ อ่าก็คือพอเรากด อ่าแบบนี้แล้วนะครับเดี๋ยวก็ไปดูกันเลยดีกว่า พอเราคลิกเป็น เอาเป็นเพศหญิงแล้วกันนะครับถ้าสมมติว่าเป็นเพศหญิงก็ตอนนี้ผมเป็นเพศชายอยู่ใช่ไหมดูกดแท็บดูนะครับแล้วก็คลิกปั๊บแล้วก็มันจะกลายเป็นหญิงแล้วนะครับอ่าโอเคนะครับส่วนใหญ่เขาจะถามมานะครับว่าทำยังไงนะครับโอเคนะครับวันนี้ผมจะมาลงคลิปแล้วก็สอนกันนะครับ อ่ะโอเคเราต้องมีป้ายนะครับอุปกรณ์คือป้ายนะครับแล้วก็ plugin serversing นะครับ อ่าแล้วก็ plugin nametagedit นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ด้านล่างแล้วกันนะครับ โอเคผมขอมาเป็นตรงนี้แล้วกันนะครับ อ่าตรงตรงนี้แล้วกันนะครับอ่าโอเคนะครับ อ่ะแล้วก็วางป้ายไปเลยนะครับเช่นตรงนี้จะเอาเป็นอะไรดีล่ะเอาเป็นชายนะครับ M E L E นะครับ โอเค เอาเป็นชายนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นหญิงนะครับ หญิงครับ อ่าขอเป็นสองเพศแล้วกันนะครับตอนนี้นะครับ ขอไม่ไม่ใช่เป็นสองเพศนะมันคือ ขอใช้ขอสอนเป็นสองเพศแล้วกัน โอเคนะครับเพศชายนะครับที่ทำยังไงนะครับอ่าอย่างอื่นพิมพ์ทับก่อนเลยดีกว่านะครับเรามาดูคำสั่งอ่าเบื้องต้นกันเลยดีกว่านะครับ ไม่เบื้องต้นไม่เบื้องต้นหรอกมันเบื้องเมื่อเบื้องทั้งหมดเลยอะ พิมพ์ทับ ne นะครับโอเคนะครับอ่ะ name text edit เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ command ยู เอส อะไรวะเออนั่นแหละครับ อ่ะโอเคนะครับมาแล้วนะครับก็มาดูคำสั่งนะครับ new นี้นะครับ ก็หมายความว่าตั้งชื่อข้างหน้านะครับไอ้ตรงนี้ก็คือตั้งชื่อข้างหลังนะครับ แล้วก็ player แล้วก็ข้อความ text นะครับก็แล้วก็ตรงนี้ ne clear นะครับก็คือ clear ชื่อของเรานะครับ reload ก็คือ reload plugin นะครับ อ่ะนี่ก็อัปเดตนะครับก็เราไม่ได้อัพนะครับเราธรรมดาแล้วครับ เออตอนนี้เราก็เวอร์ชันนี้แหละไม่ต้องอัปเดตละ ทำยังไงครับก็ ทำการพิมพ์ครับแล้วก็เรามาลองใช้ดีกว่าเดี๋ยวเราค่อยจัดการแล้ว server sync นะ ne ครับแล้วก็ pre แล้วก็ fix นะครับ แล้วก็แค่นี้นะครับแล้วก็พิมพ์ player ของตัวเองนะครับอ่ะ มอดคงซ่าแล้วกันนะครับเป็น player ของผมนะครับ แล้วก็ขอเป็นข้อความอะไรดีล่ะ เอาเป็นข้อความข้อความ เป็น f มินแล้วกันนะครับ อ่า แอดมิน แล้วก็ข้างหลังชื่อนี่ก็เอ่ออยากให้ชื่อเราเป็นสีอะไรนะครับ แล้วก็พิมพ์ไปเลยนะครับ เช่นผมจะเป็นสี เขียวอ่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็ทำการกด enter ไปเลยนะครับ อ่ะโอเคนะครับปึ๊บ แล้วก็ลองกดแท็บดูครับ นี่ครับของแอดมินมอสคุงซ่านะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กดแท็บดูนะครับ ตรงนี้เป็น C นะครับ ตรงนี้ให้ C ตรงนี้เป็นไอ้ตรงนี้นะฮะ วงเล็บก้ามปูนะครับ ก็ดูนะครับ ใช่เลยนะครับ โอเคนะครับ ก็คือการเปลี่ยนเบื้องเบื้องต้นๆนะครับ โอเค ต่อไปก็มาสอนวิธีการใช้ในป้ายละ อ่า คนส่วนใหญ่เขาถามมาเยอะเลย มากันดูเลยนะ โอ <coughs> เคนะครับ ไอแปลกๆครับ โอเคครับ แล้วก็ทำการพิมพ์ เอส วี เอส นะครับ แล้วก็ add นะครับ แล้วก็ทับพึบ เอ็น อี ครับ เอ็น อี แล้วก็ พี อาร์ อี อะไรวะ เอฟ ไอ เอ็กซ์ นะ แล้วก็ player นะครับ พี แอล เอ วาย อี อาร์ นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ พิมพ์ข้อความกันนะครับ เอาเป็นข้อความเป็นเพศแล้วกันนะ เป็นชายแล้วกันนะ เมื่อกี้ผมมาสอนละ อ่า ฟึบ เอาเป็น สิบเจ็ดละกัน ชาย เอาเป็นอังกฤษแล้วกัน ก็ปึ๊บปึ๊บ นี่นะครับ เป็นชาย แล้วก็ข้างหลังชื่อ เอาเป็นสีอะไรดีล่ะ เอาเป็นสี ตัว C ตัวแดง สีแดงอ่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็กด enter ไปเลยนะ แล้วคลิกที่เพศชายนะครับ อ่า แล้วก็เพศหญิงนะครับ แล้วก็เราจะเอาเป็นอะไรดี F เขียนไงวะ เป็นหญิงแม่งไอสัตว์เขียนหญิงไม่เป็น โอเคนะครับ แล้วก็กด enter แล้วก็คลิกเลยนะครับ อ่ะ โอเคนะ ตอนนี้ผมขอเคลียร์แล้วกันนะครับ อ่า เอา เอ็น อี เคลียร์ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็ตัวเองนะครับ เรียบร้อยครับ ตอนนี้เคลียร์นะ ตอนนี้เป็นแอดมินธรรมดาแล้วนะครับ อ่า โอเค พอดีว่ามันเซตให้แล้วนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรมันนะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้ก็เราลองคลิกดูครับ ป้าบ ลอง enter ดู ไม่ใช่ enter ดิ กดแท็บดู นั่นไงครับ มันขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค แล้วถ้าเป็นหญิงล่ะ ป้าบ แล้วกด เห็นไหมครับผม เรียบร้อยนะครับ อ่า โอเคนะครับ อ่ะ เรียบร้อยแล้ว จบไปแล้วนะครับ ใครมีข้อสงสัยจะสอบถามอะไรก็สอบถามได้ด้านล่างแล้วกันนะครับ หรือติดต่อทาง Facebook แล้วกันนะครับ โอเคนะ ผมขอจบคลิปเพียงนี้แล้วกันนะครับ อ่า อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ด้วยแล้วกันนะ โอเคไปละ